อวิชชาสัมผัส คือตาเห็นรูปเป็นต้นแล้ว ไม่มีความรู้มีแต่ความโง่และไม่มีสติสัมปชัญญะควบคุมจิตใจ เกิดอวิชชาความโง่เข้ามาผสมเข้าไปในสัมผัสนั้น สัมผัสนี้จะต้องเรียกชื่อใหม่แล้วว่าอวิชชาสัมผัส อย่างที่หนึ่งเมื่อกี้นี่พูดว่าปกติสัมผัส ยังไม่พูดถึงอวิชชา อวิชชาก็ยังไม่เกิด พวกอื่นก็สอนว่าอวิชชาเกิดอยู่ตลอดเวลา ที่นี่อาตมาไม่สอนอย่างนั้นเชื่อตามพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าแม้อวิชชาก็เพิ่งเกิด และเกิดเมื่อไร เกิดเป็นคราวๆไปเมื่อ มีการกระทบทางอายตนะแล้วเผลอสติ เมื่อใดตาเราเหลือบไปเห็นรูปรูปใดรูปหนึ่งเกิดการเห็นทางตาขึ้นมาแล้วและรูปนั้นมีความหมายมากที่สุด สำหรับผู้นั้น เช่นเห็นรูปที่น่ารักสำหรับผู้นั้นหรือรูปที่น่าเกลียดสำหรับผู้นั้น หรือรูปที่ยั่วยวนเฉพาะผู้นั้นผู้นั้นมันก็ไม่เพียงแต่เห็นเฉยๆมันถูกอวิชชาความไม่รู้ตามที่เป็นจริงครอบงำแล้ว เขาก็ เกิดความรัก พอใจในรูปนั้นบ้าง หรือว่าเขาเกิดความเกลียด ในรูปนั้นบ้างเกิดความโกรธในรูปนั้นบ้างเกิดความกลัวในรูปนั้นบ้าง สัมผัสอย่างนี้เรียกว่าอาวิชชาสัมผัส คือสัมผัสลงไปด้วยอำนาจอวิชชา